สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ กับช่องชวนชมบอนสี วันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ ตู้นี้ก็เป็นตู้ไม้เก่าๆนะคะ ไม้เก่าๆที่ยัง หลงยัง อยากจะเก็บเอาไว้ชมนะคะ ก็มีพวกดารานะคะ นี่ดารานพรัตน์ ดาราต้นใหญ่ๆแต่ว่ายังอยู่ในกระถาง5นิ้วอยู่เลยนะคะ ต้นนี้เป็น โชค15ชั้นนะคะ อันนี้ตัดเข้าไป ส่วนต้นนี้ระมิดา บอนสีระมิดา เนี่ยค่ะ โชค15ชั้นฟอร์มกอนะคะ หน่อเขาเยอะมากนะคะ นี่ก็ดารานพรัตน์นะคะ แต่ละหน้า ก็เป็นหน้าเดิมนะคะ เก็บไว้หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ สีเข้ม อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ ก็จะ หยุดไว้ที่กระถาง8นิ้วนะคะ ไม่ คงจะไม่เพิ่ม ตอนนี้ก็ณเมืองนนท์นะคะ บอนสีณเมืองนนท์ เนี่ยดารานพรัตน์นะคะ สวยมากก็ชอบนะคะ ชอบมาก เมื่อก่อนนี่เขาก็เป็น ระดับนางงามนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นแผลงนะคะ ดูนะคะเนี่ยเขาก็ชอบนะคะ ชอบในความสวย กระดูก มีความกระดูกชัดนะคะ สีชมพู กัดสีชมพู ดาราแผลงนะคะ อยู่ในกระถาง8นิ้ว ยังมีอยู่นะคะ ต้นแผลงสีขาว เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาลงแบ่งนะคะ เผื่อเพื่อนๆชอบนะคะ เนี่ยค่ะ โตมาแล้วเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ เดี๋ยวไว้รอคลิปหน้า คลิปวันอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวจะเอามาลงแบ่ง เห็นยังเหลืออยู่นะคะ ยังมีอยู่ สำหรับคลิปที่แล้วก็บางท่านก็มาไม่ทันนะคะ ก็เอาไว้รออาทิตย์หน้านะคะ รอวันอาทิตย์หน้า ก็จะเป็น วันอาทิตย์ที่ 4 นะคะ วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหา ก็จะพยายามลงให้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้มณีล้อมเพชรที่เขาด่างมากๆนะคะ ก็เลี้ยงไม่โตนะคะ โตยากนะคะ โตยาก ด่างเยอะก็เลี้ยงยาก ใบก็คอยช้ำน้ำนะคะ ตอนนี้ก็มณีดารานพรัตน์ที่ป้ายเขียวนะคะ ดูความป้ายเขียว ไม่ใช่เลกาซี่นะคะ เขาป้ายเขียวยังไม่ได้ค้ำใบช่วยนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ ป้ายเริ่มป้ายเขียวแบ็คพิงค์นะคะ ต้นนี้แบ็คพิงค์ก็ด่างจัดเหลือเกินนะคะ แต่ก็โตมาเยอะเหมือนกันเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นโชค 15 ชั้นที่ตอนเด็กๆเขาไม่ค่อยด่างนะคะ ชอบแบบใบเขาหนานะคะ ใบหนามากนะคะ ใบที่ด่างเขาก็จะเปิดด่างสวยๆ ดูหลอดใหม่ของเขานะคะ เนี่ยค่ะ หลอดใหม่เขาก็จะเป็นด่างสวยนะคะ หลอดใหม่ก็ด่างสวย กอใหญ่ๆเลยนะคะ โชค 15 ชั้นก็ยังพอมีอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาลงแบ่งกันอีกนะคะ สำหรับบางท่านที่มาไม่ทันคลิปที่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พามาชมไม้กัน เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาถ่ายบอนสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ